ก็พี่ก็เหลือ3
โอเค
พี่ก็เหลือ3คิดไว้3ก่อนเพราะเดี๋ยวค่อยมาหาให้พี่
เออ
ฟังค่ะ
ปังมากสวัสดี 1,000 คนค่ะยังอยู่เนาะโอ้คนยังอยู่ 1,000 อยู่เลย
รถ อย่าลืมแชร์นะคะแชร์ออกไปนะคะ
วันนี้แม่น่ารักมากนะคะทุกคนมีโอกาสได้เจอกันนะคะปกติก็
แต่ไม่มีโอกาสได้จิ้มหวยวันนี้คนเยอะ
วันนี้ไม่มีโอกาสได้จิ้มหวยเพราะว่า คนเยอะค่ะลูกค้าเยอะจริงๆเยอะทุกวันค่ะ
ไม่เป็นไรเรารอไปแบบคืนนี้ค่ะบอกเลย ดาวโจน VIP ก็ยังมีเนาะยังมีหวัง
สามลงสามรัดเอาเลยค่ะจิ้มไปเลยค่ะ
ได้ 3ล้านบีก็มี
นะคะจิ้มที่ปักหมุดเข้ากลุ่มเลย
อันนี้เดี๋ยวพี่จัดการ
ค่ะ โอเคค่ะแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้า
จิ้มลิงที่ปักหมุดเข้ากลุ่มเลยค่ะทุกคน เปลี่ยนยัง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนมาเป็นนี้แม็กแล้ว
คนเข้าเท่าไหร่ละ
37 คน
ไอ้5859จัดการได้เลยโอเค ขอบคุณบารมี กูจะซื้อ5859อยู่
ไว้ VIP ออกแล้วแม่แป๊บนึง19 15แล้ว ดูลุ้น VIP ด้วยนะคะ
5 มาอีกกูไม่ได้ซื้อ
5มาอีกไหม
เจ๊บอลให้ภาระไลฟ์สดแทนเมื่อกี้
5 มาอีกไหมคะ
ออกแล้วจริง
65 65 65 65
65อีกแล้วทุกคน
อีกแล้ว อะไรอ่ะ
ทุกคนขา65รวยอีกแล้วค่ะวันนี้รวย3นอยค่ะจบ
เละ
วันนี้รวย3นอยค่ะ
ลูกค้าซื้อเลขเดียวอีกแล้วค่ะ
เจ๊บอลให้แค่156เท่านั้นแล้วก็565มา2นอยเลยค่ะแล้วแตก3ตัวตรงๆ
โอ้ หน้าชามากกู
วันนี้ปังมากค่ะนะคะ
พยายามแมลงผู้คำนะ
พญาแมลงผู้คำค่ะอาจารย์อินเทพค่ะสักตรงนี้ค่ะเป็นสักน้ำมันค่ะทุกคนเจ๊บอลเป็นคนที่กลัวการสักมากและเจ็บมากเพราะว่าเราคิดอย่างเดียวคือค่ะว่าเราจะต้องปังแล้วก็เราจะต้องรวยค่ะ
แรงมากอ่ะบอลอ่ะวันนี้เป็นอะไรวะ
แรงมากอ่ะเอาเดี๋ยว
ถอดของ
ห้ามถอดของหนูนะคะ ทุกคน V5 ล่าง65อีกแล้วจ้ะรวยค่ะนะคะไม่พูดเยอะค่ะ500ปกติหนูถูกไป400,000เกือบ500,000นะแม่
มีคนถูก มีคนถูก
ไม่แล้วก็สงสารพี่เป่าคนเดียว คืออะไรนะ ขอบคุณ156ปังมากค่ะแม่ค้าส้มตำอยู่บึงการบอก อยู่บึงการเหรอแม่ค้าส้มตำอ่ะ ไม่ใช่นะ แม่ตอกแตกอยู่กรุงเทพค่ะ
ไปโยน
ไม่ได้กลับบ้านอีกแล้วค่ะคืนนี้ จะบอกผัวอยู่ว่าไม่ได้กลับบ้านนะคะคืนนี้เคอร์ฟิวค่ะโดนตำรวจจับค่ะ
เจ๊บอลไปเข้าห้องน้ำ ห้องน้ำลงไปข้างล่างแล้วก็ไปข้างหลัง
คองค่ะ <laughs> ไม่ใช่ ตอนเล่นค่ะข้างๆ
ไม่ได้ว่าเข้าปากโอ๊ย
ทุกคนคือแบบตื่นเต้นมาก VIP มา65แล้วจ้าเลิศอีกแล้วค่ะขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่นะคะขอบคุณมากๆค่ะฝากกดติดตามด้วยนะทุกคน เดี๋ยวที่14นะคะไปส่งแม่น้ำหนึ่งออกรายการแฉ เนาะ ไปส่งแม่น้ำหนึ่งออกรายการแฉค่ะเจอกันกรุงเทพ นะคะ คิดถึงแม่หนึ่งจังเลยอ่ะ ขอดาว VP แตก3ตัว
มีคนเข้าไปป่วนกลุ่มบิวตี้ที่
อีบิวตี้อีกแล้ว
บิวตี้
60หรอ
ใช่ค่ะกลุ่ม
เจอพี่ยินค่ะฟาดพี่ยินฟาด
ตีดอก
<laughs> อยู่ที่ปล่อยกันกู้หรือเปล่า
บิวตี้ปล่อยเงินกูไปทุกกรุ๊ปพี่ออนนี่เข้า10 รอบแล้ว
ทุกคนค่ะฝากกดติดตามเพจนะคะแล้วก็ฝากจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดแล้วกดเพื่อนๆเจ๊บอลผอมลงค่ะใช่ค่ะผอมลงค่ะปกติหนักเกือบ200นะคะ ช่วงนี้แบบปรับปลื้มในหัวใจนะคะปรับปลื้มค่ะ
อีไอเตะบิวตี้ออกจากกรุ๊ป60หน่อย
บิวตี้ไม่มาทุกกลุ่มจริงๆนะ นี่
พี่อินหนูถามอะไรหน่อยได้ไหม
ถามได้ครับ
56นี่สื่อถึงอะไรคะ
ไซส์ครับ
56สื่อถึงอะไรคะ
ไซส์ของผู้ชายตรงข้ามเจ๊บอลนะครับ56
วันนี้คุยอยู่ว่าอะไร
56
แหมวันนี้ฉีดมาอะไรนะ
56
ที่ไม่ทำอะไรเลยแบบฉีดอย่างเดียวแล้วก็แบบใส่56แหม56วันนี้56จริงๆ
56ทั้งวัน
56ทั้งวันเลยค่ะ
พี่แม็ก 56 หรือเปล่าครับ
ติดตามถูกตลอด สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดี FC ของเจ๊บอลทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ติดตามเจ๊บอลด้วยไม่ว่าจะเป็นทาง TikTok หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook เจ๊บอลพารวย2นะคะทุกคนค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะวันนี้ก็เป็นวันดีนะคะทุกคนค่ะวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่คะวันที่9นะคะวันนี้วันที่9นะคะ ตุลาคมพ.ศ. 2564นะคะทุกคนค่ะวันนี้เจ๊บอลแตกฮานอย3ตัวตรงๆค่ะเลขทูปจุดได้156นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีวันหนึ่งนะคะ แตก3ตัวฮานอยไปแล้วนะคะก็ ถือโอกาสละกันทุกคนค่ะถือโอกาสที่เราจะมาบอกรัฐบาลไทยนะคะวันนี้แตก3ตัวไปแล้วรัฐบาลไทยต้องแตก3ตัวอีกแน่ๆนะคะทุกคนค่ะอ่ะทุกคนนะคะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะหนูขอไม่ให้ตัวฟันละกันเนาะหนูก็กลัวแอบหวั่นนิดนึงนะคะว่าเป็นตัวฟันนะคะก็ขอไม่ให้ตัวฟันแต่ให้3ตัวไปเลยนะคะแล้วก็ไปตัดเล่น2ตัวเองนะคะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยนะคะ ใครอยากฟังแล้วใครอยากได้ยินแล้วว่าจะเป็นเลขอะไรนะคะฝากกดไลค์ฝากกดหัวใจให้หนูด้วยฝากกดคอมเมนต์ให้หนูด้วยนะคะขอสติกเกอร์คนละ1ดวงค่ะแล้วก็ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะอย่าลืมกดแชร์ให้หนูด้วยนะคะทุกคนค่ะพร้อมหรือยังคะทุกคนค่ะมาวันนี้นะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16ตุลา2564นะคะ3ตัวนะคะหนูจะให้ ตัวแรกนะคะทุกคนค่ะหนูจะให้ตัวแรกก่อนนะคะตัวแรกคือเลข ใครเห็นแล้วพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะใครเห็น3ตัวตรงๆแล้วพิมพ์ขึ้นมาเลยนะคะตัวแรกค่ะนะคะตัวแรกค่ะ ตัวที่2ค่ะ ตัวแรกตัวที่2และตัวที่3ค่ะทุกคนค่ะใครเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์แบ่งปันเพื่อนๆได้เลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะสำหรับงวดวันที่1ตุลา2564หนูให้ไปที่651ใช่ไหมคะหนูให้ไปที่651ปุ๊บ65ไปออกออมสินก่อนนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมตามทั้งออมสินแล้วก็รัฐบาลไทยด้วยนะคะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะออมสินและก็รัฐบาลไทยหนูให้เลขแค่นี้ค่ะนะคะใครชอบตามได้เลยนะคะใครไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะตัวแรกค่ะตัวที่2และก็ตัวที่3ค่ะใครเห็นเป็นเลขอะไรแล้วอย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันเพื่อนๆกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยแล้วก็ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วขอให้ปังขอให้เฮงนะคะอย่าลืมกดไลค์หัวใจให้หนูด้วยค่ะวันนี้นะคะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะทำตามที่หนูบอกทุกอย่างเนี่ยขอให้ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาพี่หญิงทิพย์แม่พายทองคำองค์เทพอินแปงนะคะสี่หูห้าตาขอให้ประทานพรให้แก่ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ